เฮ้ยทำไมมันขาวจังอะ ขายเลยจังหวะนี้
เอ็นพี่ดีปะ
พี่ว่าของพี่ก็ใช้ได้นะน้อง อ้าวบิดเอ้ยเมื่อยว่าชิมครีมด้วยป่ะ <laughs> คนละบิดอีกเทคนึงอีกเทคนึงอยู่ถ่ายงานอยู่แป๊บนึงนะแม่ ครับ ครับแม่
Just wanna be a mini me. Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
เป็นไงหลังละลายเลย
ผมว่าพูดเอาดีกว่านะ เมื่อย Haida Variable ND ทำไมเราถึงต้องใส่ ND อย่างเช่นภาพตัวอย่างนะครับ เห็นไหมพอเวลาผมต้องการที่จะละลายหลังในที่กลางแจ้งนะฮะ ในที่ที่แสงมันเยอะๆ ผมต้องการที่จะเปิด f 1.8 เพื่อต้องการที่จะละลายหลัง แต่สิ่งที่ได้มามันคือขาวมากฮะ จ้าเลยจาน แน่นอนฮะ มันทำไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่มี ND อย่างแรกนะครับ เราต้องมาเข้าใจค่า f stop กันก่อนนะครับ f stop มันก็คือค่ารูรับแสงนั่นเองนะฮะยิ่ง f เลขเยอะๆ อย่างเช่น 3.5 4.5 5.6 คือรูรับแสงมันจะแคบ แสงที่เข้ามาผ่านเลนส์ของเรานะครับ ที่รูรับแสงก็คือแสงมันจะเข้าได้น้อยกว่า f ที่กว้างนะฮะ ยิ่งเลขน้อยนะครับ อย่างเช่น 2.8 ลงไป 2.8 1.8 1.4 1.2 ยิ่งเลขน้อย ยิ่งรูเบลอขึ้น คือรูมันกว้างขึ้น ยิ่งรูกว้าง ยิ่งกว้าง ยิ่งสว่าง ยิ่งกว้าง ยิ่งเบลอ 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 ยิ่งกว้างยิ่งละลาย มันสามารถทำให้วัตถุหรือ subject ที่อยู่หน้าของเราอะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าเราเอาตัวแบบมาอยู่เป็น foreground สิ่งที่อยู่หลังจากแบบของเราคือ background มันจะละลายหายไปหมดเลย เพราะเราเปิด F กว้างนะฮะ ยิ่งกว้างยิ่งละลายนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ยิ่ง F กว้าง การเกาะวัตถุหรือการจับวัตถุก็ยิ่งเบลอมากขึ้นนะครับทำให้การเกาะติด subject หรือวัตถุก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ จากภาพที่มันชัดทั้งภาพเมื่อเราเปิดค่า F สูงๆที่สำคัญเลย เวลาเราใช้ variable ND นะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับนั่นคือค่า f คืออันดับต้นแล้วใช่ไหมฮะ และการปรับ speed shutter เพื่อให้สัมพันธ์กันกับสายตามนุษย์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะความเป็น motion blur มันยังอยู่นะครับ ความเป็น motion blur ก็คือภาพดูไม่แข็งไปดูสบายตานะครับ นั่นคือความเป็น motion blur นะครับ เรื่อง motion blur ผมขอเก็บเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ เพราะเราจะได้ทำคลิปกันออกมาเยอะๆ นั่นจึงเป็นที่มาของ Haida Nano อะไรวะ นั่นจึงทำให้ผมต้องเลือกใช้ Haida Nano Pro Variable ND ทำไมถึงต้องเป็น Variable ND เพราะว่ามันใช้ง่าย ใช้คล่อง ใช้สะดวก มี stop ให้เราได้ปรับนะฮะ ที่สำคัญสีไม่ค่อยเพี้ยน แถมราคายังมิตรภาพอีก ใช้ง่าย ใช้คล่อง ไม่ว่าจะถ่ายแฟน ถ่ายไก่ ถ่ายแมว ก็หลังละลาย Haida ยังมีนี่ครับผม Fix ND Fix Blur ND นะฮะ พูดง่ายๆก็คือ fix ความสว่างไว้เลย เราไม่สามารถหมุนได้เหมือนตัว variable ND นะครับทำไมผมถึงแนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับใครนะฮะที่มีปัญหาหรือกลัวเรื่องของการ X cross X cross คืออะไร ดังเช่นภาพตัวอย่างฮะ เวลาที่เราเผลอเราไม่ทันตั้งตัวและมันได้ภาพอย่างนี้มา เท่ากับว่าที่เราถ่ายไปทั้งหมดงานเสีย ซึ่งตัวนี้ฮะ Fix ND จะตอบโจทย์เรื่องไม่มี X Cross แน่นอนนะครับ X Cross คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการหักเหแสงที่กระทบกับหน้าเลนส์โดยการบิดมาไขว้กันทางหลักวิทยาศาสตร์ที่ VND ชอบมีปัญหาและชอบเจอกัน แต่สำหรับ Fix ND ไม่มีแน่นอน ซึ่งหลักวิทยาศาสตร์นี้เชื่อถือได้จากหลักวิทยาศาสตร์เพราะผมก็ไม่ได้เรียนมา ผมก็ไม่รู้ไปอ่านมาจากไหน ครับผม แต่อยู่ที่เพื่อนๆนะฮะว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหน จะถนัดเปลี่ยนหรือขี้เกียจเปลี่ยนไฮดะ มีให้คุณเลือกมากมายเท่านี้นะครับ
มันก็แค่นั้นนะเห็นไหมขายไปตรงๆมันก็จบแล้ว เนี่ย Haida Variable ND ซื้อได้ที่ไหนบ้าง STM ขอบคุณครับ